งงมากค่ะทุกคน คอมเมนต์ TikTok นอกจากจะบอกว่าใครเม้นคนแรกได้
ผู้หญิงคนนี้
All right, pull your hatchets out.
นกกลับเป็นรำคาญแม่ ไม่อยากจะพาออกไปข้างนอก
ออกไปเดี๋ยวนี้
เราไม่รู้เจอดิ
เดี๋ยว ว่า
เอาโป้
นี่แหละไว้ดิ้งกานี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยยังทำยังไงอ่ะ
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะทุกคนเราจะวาดรูปตามอีโมจิกันนะคะ
นี่คือ challenge ให้ลบตัวอักษรแรกของชื่อคุณ และตัวอักษรท้ายสุดออก แล้วดูชื่อใหม่ของคุณดูซิว่า นี่คือ challenge ให้ลบตัวอักษรแรกของ นี่นี่คือ challenge ให้ลบตัวอักษรแรกของชื่อคุณ และตัวอักษรท้ายสุดออก แล้วดูชื่อใหม่ของคุณดูซิว่ามันเท่ขนาด นี่คือ challenge
ขอบคุณมาดิ
สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนมาถ่ายคลิปเล่นๆกันค่ะ อันนี้เราจะถ่ายให้มันพอแบบไม่ต้องเยอะมากนะ เอาแบบพอดีของเรา พอดีของเรามันก็จะเท่านี้นะคะ แล้วก็เอาเป็นอีโมจิ